สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Agriculture น่าดูครับผมวันนี้จะมาให้ข้อมูลสมุนไพรไทยในกลุ่มยารักษาโรคผิวหนังผื่นคันกลากเกลื้อนมีอยู่ สิบสอง ชนิดด้วยกันเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูกันเลยครับผมชนิดที่เจ็ดเปล้าน้อย เปล้าน้อย ชื่อวิทยาศาสตร์ Croton stellatopilosus Ober ชื่อพ้อง Croton saleratus Kurz วง Euphorbiaceae ชื่ออื่นเปล้าท่าโพ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้นสูง หนึ่งถึงสี่ เมตรผลัดใบใบเดี่ยว เรียงสลับรูปใบหอกกลับกว้าง สี่ถึงหก เซนติเมตร ยาว สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ดอกช่อออกที่ซอกใบบริเวณปลายกิ่ง และที่ปลายกิ่งดอกช่อย่อยขนาดเล็กแยกเพศอยู่ในช่อเดียวกันกลีบดอกสีนวลผลแห้งแตกได้มีสาคู่ สรรพคุณ ใบรากรักษาโรคผิวหนังคันกลากเกลื้อน วิธีและปริมาณที่ใช้ใช้ใบหรือรากสดตำให้ละเอียดใช้น้ำคั้นที่ออกมาทาบริเวณที่เป็น ชนิดที่แปดพิลังกาสา พิลังกาสา ชื่อวิทยาศาสตร์ Ardisia polycephala วอ วง Myrsinaceae ชื่ออื่น ตีนจำผักจำผักจ้ำแดง ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ไม้ต้นขนาดย่อมสูง สองถึงสาม เมตรใบเป็นใบเดี่ยวออกสลับกันเป็นคู่คู่ต่างข้อต้นลักษณะใบเป็นรูปไข่ปลายแหลมโคนใบสอบขอบใบเรียบไม่มีจักใบจะหนาใหญ่มีสีเขียวเป็นมันดอกออกเป็นช่ออยู่ตามปลายกิ่งหรือตามส่วนยอดดอกมีสีชมพูอมขาวผลโตเท่าขนาดเม็ดนุ่นเมื่อยังอ่อนเป็นสีแดงผลแก่จะเป็นสีม่วงดำส่วนที่ใช้และสรรพคุณ ใบแก้โรคตับพิการแก้ท้องเสียแก้ไอแก้ลม ดอกฆ่าเชื้อโรคแก้พยาธิ เมล็ดแก้ลมพิษ รากแก้กามโรคและหนองในพอกปิดแผลถอนพิษงู ต้นแก้โรคผิวหนังโรคเรื้อน สารที่พบ แอมิริน แรพนนฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาต้านเชื้อแบคทีเรียยับยั้ง Platelet Activating Factor Receptor Binding ชนิดที่เก้า มะยม มะยม ชื่อวิทยาศาสตร์ Phyllanthus acidus L. Skis ชื่อสามัญ สตาร์ กุสเบรี วง Euphorbiaceae ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ไม้ต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลางสูงประมาณ สามสิบ เมตร ลำต้นตั้งตรงแตกกิ่งก้านสาขาบริเวณปลายยอดกิ่งก้านจะเปราะและแตกง่ายเปลือกต้นกรุกระสีเทาปนน้ำตาลใบเป็นใบรวมมีใบย่อยออกเรียงแบบสลับกันเป็นสองแถวแต่ละก้านมีใบย่อย ยี่สิบถึงสามสิบ คู่ใบรูปขอบขนานกลมหรือค่อนข้างเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนปลายใบแหลมฐานใบกลมหรือมนขอบใบเรียบดอกออกเป็นช่อตามกิ่งดอกย่อยสีเหลืองงออมน้ำตาลเรื่อยๆผลเมื่ออ่อนสีเขียวเมื่อแก่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือขาวแกมเหลืองเนื้อชำน้ำเมล็ดรูปร่างกลมแข็งสีน้ำตาลอ่อนหนึ่งเมล็ด ส่วนที่ใช้ใบตัวผู้ผลตัวมีรากตัวผู้สรรพคุณ ใบตัวผู้แก้พิษคัน หัดสุกใส ปรุงในยาเขียว และใช้เป็นอาหารได้ ผลตัวเมียใช้เป็นอาหารรับประทาน รากตัวผู้แก้ไข้แก้โรคผิวหนังแก้ประดงแก้เม็ดผื่นคันขับน้ำเหลืองให้แห้ง วิธีและปริมาณที่ใช้ ใช้ใบตัวผู้หรือรากตัวผู้ต้มน้ำดื่ม สารเคมี ผลมีแทนนิน เด็กซ์โทรส ลิเวโลส สุโครส วิตามิน ซี รากมีเบเทอร์เทมิริน ฟิลันตอล แทนินแซพนิน แกลิก แอซิด ชนิดที่สิบว่านอมหากาฬ ว่านอมหากาฬ ชื่อวิทยาศาสตร์ Gynura pseudochina L D C วง Asteraceae Compositae ชื่ออื่น ดาวเรือง ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ไม้ล้มลุกมีรากขนาดใหญ่ลำต้นอวบน้ำทอดเลื้อยยาวชูยอดตั้งขึ้นใบเดี่ยวขอบใบหยักหลังใบสีม่วงเข้มท้องใบสีเขียวแกมเทาดอกช่อออกที่ปลายยอดก้านช่อดอกยาวกลีบดอกสีเหลืองทองผลเป็นผลแห้งไม่แตก ส่วนที่ใช้ หัวใบสด สรรพคุณ หัว รับประทานแก้พิษอักเสบดับพิษการพิษร้อน แก้ไข้พิษเสื่องซึมแก้เริม ใบสด ขับระดู ตำพอกฝีหรือหัวละมะลอกงูสวัดเริมทำให้เย็นถอนพิษแก้ปวดแสบปวดร้อน วิธีและปริมาณที่ใช้ ใช้ใบสด ห้าถึงหก ใบล้างน้ำ ให้สะอาดตำในภาชนะที่สะอาดใส่พิมเสนเล็กน้อย ใช้ใบสด ห้าถึงหก ใบโขลกผสมกับสุราใช้น้ำทาและพอกบริเวณที่เป็นด้วยก็ได้ ข้อสังเกตในการใช้ว่านองมหาการรักษาเริม และงูสวัดเมื่อหายแล้วมีการกลับเป็นใหม่น้อยกว่าเมื่อใช้เหล้าขาว ชนิดที่สิบเอ็ดเหงือกปลาหมอ เหงือกปลาหมอ ชื่อวิทยาศาสตร์ Acanthus bracteatus Wall ชื่อพ้อง Acanthus ilicifolius L ชื่อสามัญ C Holly วง Acanthaceae ชื่ออื่น แก้มหมอแก้มหมอเลจะเกรงนางเกรงอีเกรงเหงือกปลาหมอน้ำเงิน ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้พุ่มขนาดกลางสูง หนึ่งถึงสอง เมตรลำต้น และใบมีหนามใบหนามแข็งมีขอบเว้า และมีหนามแหลมใบออกเป็นคู่ตรงข้ามกันดอกออกเป็นช่อตามยอดกลีบดอกสีขาวอมม่วงมีสีกลีบแยกจากกันผลเป็นฝักสีน้ำตาลมีสีเมล็ดชอบขึ้นตามชายน้ำริมฝั่งคลองบริเวณปากแม่น้ำ ส่วนที่ใช้ต้นและใบทั้งสดและแห้งรากเมล็ด สรรพคุณ ต้นทั้งสดและแห้งแก้แผลผู้พองน้ำเหลืองเสียเป็นฝีบ่อยๆ ใบเป็นยาประคบแก้ไขข้ออักเสบแก้ปวดต่างๆรักษาโรคผิวหนังขับน้ำเหลืองเสีย ราก ขับเสมหะบำรุงประสาทแก้ไอแก้หืด รักษามุตกิดระดูขาว เมล็ด ปิดพอกฝี ต้มดื่มแก้ไอขับพยาธิขับน้ำเหลืองเสีย วิธีและปริมาณที่ใช้ ใช้ต้นและใบสด สามถึงสี่ กำมือล้างให้สะอาดนำมาสับต้มน้ำอาบแก้ผื่นคันใช้ติดต่อกัน สามถึงสี่ ครั้ง ชนิดที่ สิบสอง อัคคีทวาร อัคคีทวาร ชื่อวิทยาศาสตร์ Clerodendrum serratum L V A R Wallichii C B Clark วง Verbenaceae ชื่ออื่น ตรีชวาต่างต่อปสามเกียน สามสุมพรายเสลียงสมอใหญ่ หลัวสามเกียนอัคคีอัคคีทวาร ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ไม้พุ่มขนาดเล็กสูง หนึ่งถึงสี่ เมตร ใบเดี่ยว เรียงตรงข้ามรูปขอบขนานรูปขอบขนานแกมใบหอกหรือรูปใบหอกแกมรูปไข่ กลับกว้าง สี่ถึงหก เซนติเมตร ยาว สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ขอบใบหยักฟันเลื่อยดอกช่อออกที่ปลายกิ่ง กลีบดอกห้ากลีบกลีบกลางสีม่วงเข้มกลีบข้างสี่กลีบสีฟ้าสดรูปค่อนข้างกลมหรือรูปไข่ กลับกว้างเมื่อสุกสีม่วงเข้มหรือดำ ส่วนที่ใช้ ทั้งต้นใบแห้งผล ราก สรรพคุณ ทั้งต้นรักษากลากเกลื้อนโรคเรื้อน วิธีและปริมาณที่ใช้ ใช้ใบและต้นตำพอกรักษากลากเกลื้อนโรคเรื้อนพอกแก้ปวดศีรษะเรื้อรัง และแก้ขัดตามข้อและดูดหนอง ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ถูกใจกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย